เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเยลลี่ลูกตา
ฮะเยลลี่ลูกตา
เดี๋ยววันนี้เราจะทำเยลลี่ลูกตา
ลุงจะถามว่าใครอยู่บ้านเบื่อมั่งยกมือขึ้น ใครไม่ได้ไปเที่ยวยกมือขึ้น ใครอยู่ในบ้านแล้วโอ้ยหิวอยากกินเยลลี่ยกมือขึ้นอ่ะวันนี้ลุงจะให้ดูกันว่ามันมีอะไรเฮ้ยอะไรอะไรโอเคโอ้ตกใจอ่ะวันนี้เราจะมา unbox ตัวนี้กันครับผม The ดี ไอ วาย ของเราเนี่ยเราเสริมสร้างการเรียนรู้จากการลองทำนะครับนะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลองทำนะครับผมนะตอนนี้ work from home ทุกอย่างเราจะอยู่บ้านกับลูกได้เยอะขึ้นนะฮะแล้วเราก็จะได้มีเวลาในการทำกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วผมบอกเลยว่าการทำเยลลี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าง่ายกว่าจับเด็กคนนี้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะระวังตกลูก
มีอะไรให้อยู่ในกล่องบ้างครับ
มีอะไรให้อยู่ในกล่องบ้างครับ
โอเคนะเราจะมาเปิด unbox ให้ดูกันนะครับผม
หนึ่งสองสาม
อ่าไหนอธิบายซิข้างในมีอะไรบ้างอันไหนไม่รู้ถามลุง อย่างแรกเลยนะฮะจะมี direction ตัวนี้ก่อนนะฮะขั้นตอนทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะครับผมนะอ่ะอันนี้อะไรเอ่ย
แยมครับ
แยมอันนี้คือส่วนของตัวไส้ของลูกตานะครับผมนะ อันนี้คือตัวเจลาติน
เดี๋ยวอันอันนี้ก็เจลตีเหมือนกัน
ที่ทำให้ลูกตามันเกาะเกาะเกาะใช่ใช่มันจะมีอยู่สองสูตรนะลูก
แล้วก็อะไร
อันนี้น้ำตาล
นะเจลาตินนะครับ
อันนี้ก็คือน้ำตาล
ถูกต้องอันนี้คืออะไร
สามารถกิน
แก้วตวงครับ
แก้วตวงครับอ่าแก้วตวงนะ
สามารถกินตอนตอนกลางคืนแล้วต้องไม่แปรงฟันได้เลย
อันนี้คือที่
โอ้ไม่ต้องแปรงฟันเหรอ
ไม่ต้องแปรงฟัน
อ๋อแล้วฟันจะหายไหมนะ
อันนี้คือพิมพ์ลูกตาครับ
อันนี้คือพิมพ์ลูกตานะครับผมนะ
อันนี้ก็เป็นลูกกระดาษเอาไว้คือ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญในซองนี้จะมีตัวสีหยดนะครับผมเป็นสีผสมอาหารนะครับตัวถุงบีบนะครับแล้วก็ตัว dropper นะครับผมนะตัวนี้ไว้อ่าหยดตัวลูกตาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงโอเคมาเริ่มต้นเลย อ่านะครับผมนะลำดับแรกเลยเราต้องทาน้ำมันที่แป้นพิมพ์พิมพ์ก่อนนะครับผมนะเป็นน้ำมันพืชทุกบ้านมีอยู่แล้วเนาะ หลังจากเราทาน้ำมันเสร็จนะครับตัวนี้เราพักแยกไว้เลยนะฮะ
นี่นะครับที่น้องใช้หมุนฉีกอยู่คือผงเจลาตินครับ
ใช่อาฉีกด้านนี้ลูกนี่นะฮะอันนี้เราตวงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก่อนฉีกเราดีๆเขาก่อนให้มันตกไปด้านล่างนี่เห็นไหมมีรอยฉีกจัดการ ได้ไหมโอเค อ่ะ
ทำร้ายมันเลย
อะไรนะ
ทำร้ายมัน
ทำร้ายมันเลยเหรอทำร้ายถุงนี่นะอ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำยี่สิบมิลลิลิตร อ่าเดี๋ยวให้ เราคนข้างในนี้นะครับ
แค่ทำอย่างนี้พอ
อ่าใช่แล้วก็ตัวนี้ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับผม เอาน้ำตาลใส่เข้าไปหนึ่งช้อนชา
ในหม้อ
น้ำตาลใส่หนึ่งช้อนชานะครับ
เราคนไปเรื่อยๆ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวของเราแล้วก็ใส่น้ำ ยี่สิบมิลลิลิตร
กินใส่โลด
เย่นะฮะ
ปึ๊บเลย
พอตัวเจลาตินตัวนี้พัก สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็ตักใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งหม้อเลยนะครับ
เอาเท
ให้อ่าพอมันเริ่มเริ่มละลายแล้วก็สามารถใช้ได้เลย
มาขอฟ้าเอ้ยไม่ได้
แล้วตัวนี้ที่เราไปต้มมาเมื่อสักครู่นะฮะ กับตัวเจลาตินกับน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นสามส่วน เทอย่างนี้ก็ได้ฮะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมนะ หรือจริงๆอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนของลูกตาดำอ่า ถัดไปคอเวทหยดสีตาดำไปนะฮะ หยดประมาณ สองถึงสาม หยด
บู
เดี๋ยวผมจะมาทำลูกตาดำนะครับ
ไม่ต้องพิมพ์บู
ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ
ไม่ต้องพิมพ์บู
ทำยังไงบ้างครับ
ก็หยอดสีไปครับ
ครับ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปแช่เย็น แล้วก็เซตตัวประมาณสัก สิบห้า นาทีถึงยี่สิบ
ชูลู
นาทีเนาะ นะ ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรครับลูก
หยอดหยอดสีผสมอาหารข้างในครับ
อ๋อ อันนี้คือตาตาชั้นที่สองใช่ไหมอ่ะ เราจะมีสีอยู่สองสี มีตัวสีแดงนะฮะที่แถมมาให้ แล้วก็ตัวสีฟ้านะครับ ขั้นตอนนี้หยอดไม่ต้องเยอะมากนะฮะ เพราะเราต้องการให้เห็น ความใสของตาชั้นที่สองนะฮะ ไม่งั้นสีมันจะกลืนไปกับตาดำนะครับ ผมนะ เอาหยอดแค่ประมาณลองหนึ่งหยดก่อนแล้วเดี๋ยวเราคนดู อ่ะแล้วฟังหยอดลูก หยดเดียวนะครับ นับด้วยนะ นับภาษาจีนนะ
อุ้ย
<laughs> ยากเหรอ พอตัวตาดำเซ็ตตัวเนาะ เราก็มา drop สีตาชั้นที่สองกันนะครับผมนะ เมื่อกี้ลุงถามคอเวตโตขึ้นอยากเป็นอะไร คอเวตยังไม่รู้ใช่ไหม
อือฮึ
เวลาหยอดคอเวตหยอดต่ำๆลูกใกล้ๆตาดำไว้ อือ
อือฮึ
อันนี้ที่ลุงให้ลองทำเนี่ยหนูจะได้รู้ว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นเชฟหรือเปล่า หรือหนูอยากเป็นอะไรเนี่ย หนูจากการเรียนรู้จากการลองทำเนี่ยดีที่สุดแล้วลูกรู้ไหมครับ อ่าหลังจากที่เราเอาตัวแม่พิมพ์ที่เราใส่ตาชั้นที่สองแล้วเข้าไปแช่ตู้เย็นนะครับ รอเซตตัวประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะฮะ เรามาทำตาขาวกันนะครับนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราหาถ้วยที่เราจะทำการตีนะฮะ ใส่เจลาตินเข้าไปเลย ซองเราจะมีระบุอยู่แล้วว่าซองไหนนะครับ นะฮะ อ่า ปุ๊บ แล้วเราก็เอาน้ำ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ถ้วยตวงของเราจะมีบอกปริมาณน้ำอยู่แล้วนะครับ ขอเป็นน้ำเย็นนะครับผมนะ แล้วก็คนพวกนี้ให้มันละลายนะครับ เสร็จแล้วเราปล่อยทิ้งไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำตาลขึ้นหม้อกันนะฮะ ขั้นตอนหลังจากนี้คือขอให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเกี่ยวกับไฟแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลถุงที่แยกไว้นะครับ แล้วก็น้ำ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยน้ำตาลเนี่ยเราจะไม่ช้อนใช้ช้อนคนนะครับเราจะใช้วิธีกลิ้งหม้อกันนะครับ กลิ้งหม้อคืออย่างเงี้ยเอ็นไปเอ็นมาเนาะไม่งั้นน้ำตาลจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ พอมันเริ่มเดือดอย่างนี้จะต้องรอต่ออีกสักพักหนึ่งครับต้องรอให้เดือดแบบฟองกว้างกว่านี้นะฮะเดือดช้ากว่านี้นะครับวิธีเทสนะฮะเราจะตักตัวเจลาตินเนาะแล้วก็มาหยดในน้ำเย็นนะครับ ดูว่ามันจับตัวเป็นก้อนหรือยัง อันนี้ลองเทสรอบที่สองนะครับเรามาดูว่ามันจับตัวเป็นก้อนหรือยังเนาะลอง drop ลงไปดูครับ โอเคถ้าแบบนี้คือเริ่มจับตัวเป็นก้อนได้แล้วนะครับผมนะถ้าสามารถหยิบขึ้นมาเป็นชิ้นได้คือใช้ได้เลยนะฮะโอเคเทใส่ตัวเจลาตินที่เราพักไว้นะครับผมนะ แล้วก็ทำการตีได้เลยครับผมนะขั้นตอนนี้จะร้อนนิดนึงนะครับถ้าเด็กจะทำต้องระวังอย่างสูงเลยนะครับผู้ใหญ่ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะฮะ ตีไปเรื่อยๆตัวนี้คือการทำตาขาวนะครับ อ่านี่นะครับอ่าพอเริ่มได้แล้วเนี่ยเนื้อมันจะเหมือนวิปครีมนะครับเริ่มกดน้ำนะฮะแล้วก็ใส่ถุงเลย
ถุงบีบนี้มีให้ในเซ็ตใช่ไหม
ใช่ครับถุงบีบอันนี้จะมีให้เป็นในเซตเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือครบเซตเลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ แล้วเราก็ตัดตรงปลายเขานะครับแล้วก็มาบีบกันมาลูกมา ค่อยๆทำพวกงานเบเกอรี่เราทำค่อยๆอ่ะพออ่ะจิ้มเลยบีบเลยเอออย่างนี้ก็ได้เออใช่ง่ายกว่ากดลงไปบีบโอเคพอ
แต่พี่แบ่งนี้ฟ้าด้วยนะ
จริงๆอย่างนี้ลูกอันนี้เราตัดปลายถุงได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยเรามีถุงตัวบีบไส้เพิ่มอีกถุงหนึ่งนะคาเวตกำแล้วก็บีบลูกไว้ตรงกลางนะครับไว้ตรงกลางอ่ะคาเวตอันในอันใน อึ๊บต่ำๆด้วยลูกให้มันโดนเนื้อโอเคประมาณนี้
ไม่กลัวมันโดน เอามา
จะบีบรอบๆเขาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ไส้ทะลักนะฮะ อ่าเป็นอย่างนี้ก่อนเนาะ อ่าหลังจากขั้นตอนนี้เราจะบีบเต็มให้เต็มเลยนะครับนะก็บีบขึ้นไปให้เขานะฮะ
โบ
ขั้นตอนถัดไปนะครับเราจะกดแม่พิมพ์กันแล้วเราจะช่วยกันกดนะฮะใส่ให้ตรงล็อกนะครับแล้วก็กดให้มันไหลออกมาตามรูนี้เลยนะแล้วก็เราไปแช่ตู้เย็นเซตประมาณสัก
ชา บอล
สักสิบนาที
เอ่อ สิบนาทีไม่พอประมาณสักยี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านเลยนะฮะ เฮ้ย
ได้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 
เฮ้ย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  ว้าว เราค่อยๆดึงเขาออกมาแล้วเราก็เอากรรไกรมาตัดรอบๆเนาะ เดี๋ยวกรรไกรมาเล็มกัน อ่าพอดีตอนนี้ไม่มีกรรไกรนะครับเราใช้เป็นมีดแทนก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูไส้กันนะครับ ที่เราทำไปมันมีไส้ข้างในใช่ไหมลูก แล้วหนูกินแล้วมันมีรสชาติหวานๆไหม
อ่า
นี่ไงไส้นะฮะ
หวาน
ใส่เป็นช็อกโกแลตก็ได้ก็อร่อยนะครับ แล้วก็อ่าแยมได้ทุกรสเลยนะฮะอ่านี่ลูกตาเขา
ด้วย น้ำช็อกโกแลตก็ได้
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหม อืมใช้ได้นะ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดลุงขอนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
มาดู
กด subscribe จบ
ได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามจากช่องนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะ The ดี ไอ วาย ค่ะ
กดทิกตะตี